ว้าเหี้ย
มันไม่ได้ขยับพี่มันหาย
ใครมันต้มอะไรไว้วะยูโร
ฮะ โห ดูต้มคนเหมือนจริงอ่ะ
<laughs> มีทำเสียงเงียบๆเลยนะไอ้สัส
ขึ้นไงอ่ะ
เอามึงเอาข้างหน้าเดี๋ยวกูเอาข้างหลังแล้วโอเคปะบูมเสร็จแล้วบูมโดนพวกกูแล้ว
บูมโดนกูแตกแต่หน้าแล้วอ้าอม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 บูมอมให้หน่อยบูมเพื่อน
<laughs>
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไปเลยไปเลยไป
โคตรเหี้ยเลยสัตว์ นี่ทำไมคือหุ่นมันก็มีนะมึงไม่ลองไอ้เหี้ยน่ากลัวจัง
ไม่เอามึงดูหน้าตามันดีมันน่าเอาไหมไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเฮ้ย ครับทุกคนมันขโมยไข่ไปด้วย
แป๊บนึง รอกูก่อน
กูโทรศัพท์
คือตอนนี้เรามีเป้าหมายมาขโมยเงินอ่ะเนี่ยฮะ
กูดูทรงแล้วนะกูจะมาขโมยของกูจะมาเจอผีใช่ไหม
เออใช่
เฮ้ยปิดไฟได้ด้วย
เฮ้ยตุ๊กตาหาย
เออ ผมเอาไข่ไปผมเอาไปอันหนึ่ง
กูเอาไปอันหนึงเหมือนกัน
เอาไข่อะไร
อ๋อมันให้เราขโมยอยู่แล้วนี่หว่า
อ๋อใช่เหรอเอาดิ
เออมันเป็นพวก
เออ
ขโมยดิ
เงิน ขโมยทุกอย่างเลยขโมยทุกอย่างที่เป็นเงินอ่ะขโมยทุกอย่างที่เป็นเงินเฮ้ยแต่จะปิดไฟทำไม
มึง ไป เอาเฮ้ย
เปิดเปิดเปิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงตุ๊กตาขยับมึงเห็นปะ
บุมปิดทำไม บ้าเหี้ย
มันไม่ได้ขยับพี่มันหาย
มันอยู่
มันไปอยู่
ไม่มันอยู่
นี่
นู่น
นี่มันอยู่นี่มันตัวนี้
เพื่อน มึงเดินได้ไง
ตัวขวานี่
มึงเดินได้ไงอ่ะมึงเดินได้ไงฮะมาอมให้หน่อยอม
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วเหมือน สัตว์เลย
อะไรนะ
<laughs>
คุยกูอะไรอธิบาย ไอสัตว์กูมันเหมือน
ต่ อ
SCP อ่ะไอตุ๊กตานางฟ้าเคยเห็นกันเปล่าที่
ไม่ไอ้นี่ป่ะไอ้
ตัวไหนวะเฮีย
แบบ
Resident Evil อะที่เวลาเราไม่มองแล้วมันจะขยับอะ
เออ ใช่แต่ว่าอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ Resident Evil มีด้วยเหรอวะตัวพวกนี้
เฮ้ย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 เสียงอะไร
ไม่ ไม่แต่ที่รู้คืออันเนี้ยมันไฟดับมันเล่นกับไฟเว้ยถ้าไฟดับปุ๊บมันจะขยับ
ไม่พี่ เมื่อกี้มันมีเสียงคนวิ่งอยู่
อ๋ออย่ามาเล่นกับไฟ
เสียง
ข้างนอก
ใช่มันมีเสียงวิ่งอยู่ข้างนอกแต่ตอนนี้คือต้อง
ไม่
เรา
เปิดประตูนู่นเหรอ
ไป
อ๋อพอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยยูโรนี่แม่งเย็ดทุกอย่าง ขโมยเอ้ยไอ้เหี้ยบุม
นี่เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนกันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยูโรมึงมาเย็ดนี่เนี่ยมันแกล้งบูมเนี่ยเย็ดนี่เย็ดนี่เย็ดนี่ไอ้เหี้ยนี่มันแกล้งบูม
ได้ อ๋อ
I'm going healthy ชี
ทำไมเนี่ย คืออะไรวะ
เฮ้ยขโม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 ย
มันมีคนอยู่ในตุ๊กตานี้หรอ
ขโมยขโมยขโมย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมันมึงยูโรมานี่มานี่
ไหน
มึงลองคิ้วขวาค้างตรงนี้ดูดิ มึงมีเห็นกีบปะ
ว้าว
เห็นกีบปะทำไมมันมีกีบอ่ะ
อ๋อ ไปทำไมเนี่ย มันมีหนังสือตรงนี้ด้วยดูดิหมายเหตุอย่าหันหลังไปใส่
เฮ้ยนี่ไงไอ้ยูโรไอ้ยูโร
ว้า
เฮ้ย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 
ไอ้บูมอย่าปิดไฟไอ้บูมไม่เล่นบูมบูมอย่าปิดไฟอย่ามาเล่นกับไฟบูมห้ามเล่นกับไฟบูมอย่าเล่น
ไฟดับแล้วเป็นที่ ไฟดับไฟดับไฟดับใช่โอ้โหเมื่อกี้
ไม่
มัน
กับไฟ
ได้เล่นมันดับเองมันดับเอง
ไอ้ที่เมื่อกี้มันเอาตูดกระแทกหัวมึงยูโรเนี่ยมันจะด่ามึงบอก
เออโหมอย่าหันหลังให้เชี่ยเรามองมันไว้เว้ยอย่าหันหลัง กูหันทำไมกูจะหันทำไมกูเล่นกับไฟ กูเล่นกับไฟ
<laughs> อย่ามาเล่นกับ
เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังว่ะเขาบอกว่ามันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมันขยับมันขยับมันขยับ
โอ้ผ้าคลุมทำไมผ้าคลุมกูมันลอยอย่างงี้วะแม่งไม่เท่เลย
ยูโรยูโรยูโรไหนไหนไหนเราลองทำตามกฎมึงมายืนนี่ดิยืนมายืนนี่หันหลังพร้อมกันนี่
ฮะ ไปพี่อ๋อ
มายืนตรงนี้แล้วหันหลังพร้อมกัน
อ๋อ ทำยังไงวะ ทำยังไงนะหันหลังเหรอ
ไหนลองหันหลังดิหนึ่งสองสาม
บัวพอไหม ฮึบ เอ้า
ก็ไม่เห็นมีอะไรโอ้มึงอ้อต่อดิอ๋อ
อะไรวะเพอเจอร์ไอ้เหี้ยผีเพอเจอร์
อ๋อ
กุญแจกุญแจกุญแจได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อ่ะไหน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 
อ๋ออ๋อ
อ๋อเนี่ยกุญแจ
เอาเจอกุญแจแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงอะไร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 
เสียงอะไร อู้
ไอ้บุ้ม
เสียงอะไรอู้ไอ้เหี้ยบูมไอ้เหี้ยบูม
เก็บดิเก็บกุญแจดิ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยบูมอย่ามาเล่นกับไฟนะ
ไอ้
ไม่ใช่กู
ทำไมไฟมันดับอ่ะ
ดูตัวกูกับไอ้บูมแล้วดูพี่ไฟดิ
แล้ว ไอ้เหี้ยบูมยังตัวเล็กก็อยู่เลย
ไอ้บูมมึงอยู่ปอไหนเนี่ย
ปสอง
ป.2เหรอกูป.5พี่ไฟม.1
ปสอง อ๋อ
อ๋อ
ตอนแรกกุญแจมา
เฮ้ยพี่ไฟโอ้มันให้ท่ามันให้ท่ามันให้ท่า
ไหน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 
มันให้ท่า
โยมไม่ได้อารมณ์ไหนไหนเอาแบบให้มันได้อารมณ์กว่านี้ดิ
ฮะ ได้หรอวะ ทำไงให้ได้เราทำยังไงให้ได้หรอวะ อ๋อ
เฮ้ย ใครต้มซอสอะไรไว้หรือเปล่า
พอ แล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เสียงเหี้ยอะไรอ๋อ
ไอ้เหี้ย
นี่เรามาขโมยเงินหรือว่ามายึดตูดกัน อ๋อ อ๋อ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 
โอ้ดูตัวพี่ไฟโคตรใหญ่
อ๋อ
<laughs> ตัวพี่ไฟโคตรใหญ่อะ บานดูทรงแล้วบานแน่ๆเลยบาน บอกแล้วตุ๊กตาโดนพวกกูไอ้นี่หมดอะ
อุ๊ย
ที่ว่าเขาม
มันีหายไปหนึ่งตัว
เฮ้ยไอ้บูม
เขาบอกว่าเราไม่ได้ยินเราไม่เห็นและเราจะไม่รู้ว่า
อะไร
มันมาจากที่ไหนมันเออ
เฮ้ย
ไอ้
เปิดดิในตู้เย็นไม่มีอะไรเลยอะ
อะไรไหนเนี่ย you we don't see you we
ไอ้บูมอย่ามาเล่นกับไฟ
เอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมาซะเร็วเลย
เราไม่
เฮ้ย
น่ามีอะไรแล้วเราไปกันเถอะ
เออเราแค่โอ้ยเราก็แค่หาเงินให้ครบ35,000โอ้ย20,000แล้วเนี่ยเราได้20,000แล้วมันจะปิดพี่อะไรอ่ะ
<laughs>
อ่ะแล้วมันจะ
โอ้
เอ้าไอ้บูมมึงใส่กับกูได้นะ
เขาใส่เสื้อผ้าแล้ว
เอ้า
อะไรนะ
เออกิโล
อะไรเกิดอะไรขึ้นนะ
มันใส่เสื้อผ้า
เฮ้ย
หงใหญ่
เฮ้ยดู
หงใหญ่อยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยใส่หมวกนั้นไว้ดิกูกลัวมากกูรู้สึกไม่ค่อยดี
เมื่อกี้มึงเพิ่งไปอ้อย อันนี้มึงกลัวเหรอ
ถ้าปิดประตูเป็นไรไหม
เออ
เปิดใหม่ดิ
แล้วทำไมกูยืนอยู่บนหัวบูม
ไอ้เหี้ย อยู่เหมือนเดิม
เหี้ยอะไรอะ
เดี๋ยวกูอ้ออ้ออ้อเลย
อย่า อะไรแล้วต้องไปไหนอ่ะงงว่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงประตูนี้ไง
เฮ้ย อ๋อ
โอ้
พยายามอุ้ยโอ้โหแล้ว
เฮ้ยใครมองอยู่ตรงนั้นวะเฮ้ย
ใครเฮ้ย
ทางยาวแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่
หนังผีทุกเรื่อง
ทางแบบนี้แหละ ชอบ
ทำแบบนี้คืออะไรวะทำอะไรวะ เรายังเก็บของไม่ครบเลยนะเว้ยเราต้องเก็บให้ได้ถึง 35,000 นี่เรายังได้ 20,000 อยู่เลยกุญแจกุญแจกุญแจ
เฮ้ย นี่ห้องอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย มันบอกว่ายกโทษให้ฉันเถอะนะที่รักตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ใครก็ได้เอ้ย
มันแปลภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ใครก็ตามที่อ่านจดหมายฉบับนี้ฉันต้องยืนยันว่า ทำอะไรฉันทำอะไรเสร็จแล้วคืออะไรวะ เก็บกุญแจมา
ที่มีแก
นี่ได้กุญแจอีกอันนึง
เฮ้ยขายแล้วห้องนี้
เฮ้ย เฮ้ย storage นี่
โอ้โห
เนี่ยเราก็แค่เอ้ย
ปิ๊บ
ยูโร
โอ้
ไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไปไม่เอาไม่ไปไม่เอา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 ไม่เล่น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 
ยูโรในห้องนี้ ยูโรในห้องนี้มันอุ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วถ้าอยู่ในห้องที่ตุ๊กตาเยอะๆนี่แม่งไม่ไหวนะ เฮ้ยโอ้โห
สวยไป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 
โอ้อะ
เอามึงมาอยู่อ๋อดูดิคนเหมือนอะท่าคนเหมือนอะ
เฮ้ยแล้ว มันย้ายที่มันย้ายที่ไอ้สัตว์ไม่ใช่ตัวใหม่ตัวเดิม
ฉันฆ่าภรรยาของฉันเพราะว่าเธอขับบ้าอะไรเกิดอะไรขึ้น ฉันฆ่าภรรยาของฉันเพราะเธอขับรถฉัน
มันเมื่อกี้กูเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยนี่นั่งกินข้าวอยู่กับใครไม่รู้
บ้าชิป
เห็นเหมือนกัน I kill my wife because she drove me crazy ฉันฆ่าภรรยาของตัวเองเพราะว่า
เอ้ย เขาวางยาพิษหนูใส่เขาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
วางยาพิษหนูให้เขากินแล้วก็ตาย
ไม่พวกกูเป็นโจรทำไมต้องมาแรงแค้นให้พวกกูอะ ยูโร
เราหาของขโมยก่อน
อย่าลืม อ๋อ
ว้า
เฮ้ยไข่ขโมยไข่
ขโมยขโมยเฮ้ยจะ 35,000แล้ว35,000 ใครใครใคร
ไหน ใคร ขโมยไอเนี่ยครบแล้วแหละครบแล้วแหละครบแล้วแหละ
มาดูไข่หน่อยสิ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยนิดเดียว
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีก300อีก300อีก300
อู้
เฮ้ยเชี่ยตกใจ
ใครมันต้มอะไรไว้วะยูโร
ฮะ โห ดูต้มคนเหมือนจริงอ่ะ
<laughs> มีทำเสียงเงียบๆเลยนะไอ้สัส
ปวดขี้อยู่แป๊บนึงได้ไหม
มันอยู่ข้างหลัง เออขี้เลยมีเวลาเหลือเฟือ
เนี่ยกูขี้อยู่เห็นไหมมาขี้ด้วยกันไหม
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นกับไฟดีวะ
เอออย่าเล่นกับไฟอย่าเล่นกับไฟ
โอ้โห
ไม่เล่นไม่เล่นกับไฟไม่เล่นกับไฟ ตู้เซฟกูว่าตู้เซฟอยู่ในห้องเว้ยอยู่ในห้องที่เราไปนั่นแหละเชื่อกู
มันต้องอยู่ในห้อง storage อะยูโรใช้ขุดเปิดประตูยูโร
มีคนวิ่งอยู่ข้างหลังกู
เสียงวิ่งเสียงวิ่ง เสียงวิ่งไหน
อะไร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  What happened อะ What happened to me
ไอชุด ไอชุดแดงหายเชื่อกูปะ
ไม่หาหรอกพี่ มันยังอยู่เชื่อผมไหม1 2 3หายจริง แม่งบอกแล้วอย่าเล่นกับไฟแม่งไม่เชื่อกูไอ้เหี้ยนี่ แล้ว ตู้เซฟอยู่ไหนโอ้ยผมว่าตู้เซฟอยู่หลังรูปภาพ เฮ้ยจริงเฮ้ยจริงเฮ้ย
เฮ้ย
จริงว่ะ
เฮ้ย
โอ้โ
ไอ
เอา
ไอเหี้ยอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห
มัน
เดี๋ยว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 
เออ ไปห้องใต้ดินเดี๋ยวนี้เลยเขาบอกให้ไปเดี๋ยวนี้ด่วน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 
โอเค เรา กด F เปิดไฟฉายได้แล้วนะทุกคนตอนนี้เราจะไปต้องใช้ละ
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมันไอ้นี่ถ้าเกิดมันปิดไฟอย่างนี้ตลอดไปว่ามันก็เดินได้ตลอดเลยดิ
ใจเย็นไหม
อันนี้ไม่ค่อยดีนะห้องใต้ดินอยู่ไหน
แล้วเราจะรู้ได้ไงอยู่ไหนอะ
ห้องใต้ดินอยู่ไหนอะชั้นใต้ดินน่ะ
กูมองอยู่ทุกคนกูมองให้อยู่กูมองให้อยู่ไปเร็ว
มองมองเรามองกันเยอะๆเรา
ไปเร็ว เออมองเออ
ชั้นใต้ดินชั้นใต้
เหมือน มันทำเหมือนบ้านมันเล็กอะ
ไอ้เชี่ยเสียงหาย
เฮ้ยเสียงเงียบ
ทำไมเสียงหายเสียงเงียบเงียบไม่เงียบไม่
แย่ละ พวกกูโดนพวกกูโดนละพวกกูโดนพวกกูโดนแน่
ข้างนอกข้างนอกข้าจะไปตูลากาจิง
พวกกูโดน พวกกูโดนแน่พวกกูโดน
กูชิโลชิงโล
ไม่มีไม่มีพวกกูโดนพวกกูโดนแน่เฮ้ยหรือว่า
ไอ้ยูโรอ๋อ ยูโรมันหายไปไหนหมดยูโรตุ๊กตาหายยูโร
อ๋อ เชี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราอดอแล้ว เอา
ไฟหยิบไปหยิบไปเร็วหยิบไปเร็วหยิบเร็วหยิบเร็ว
รูมมันคืออะไรประตูไหนประตูไหน
ประตูอะไรอ่ะ
เราไปเราไปตรงนี้ตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้มันต้องมีมันไอที่ยูโรบอกว่ากดอะไรได้เอ้ยนี่ไง มีฟิวได้นี่มาแล้วเชื้อเพลิง
กดอะไรได้ เห็นไหมผมบอกแล้วเดี๋ยวผมหยิบอันนึงไงเออว่ะ
นี่เปล่า
นี่ไงนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่เปล่า
ไหนอ๋อนี่ห้อง basement เหรอ โอ my
โอ้ my god
ไอ้เฮียกูเกลียดชั้นใต้ดินมากเลย
ไม่ชอบทางยาวไม่ชอบทางดาวไม่เสียงหายอีกแล้วยูโรยูโรโอ้
เฮ้ย
ดูข้างหลัง
โหยูโร ยูโร
เฮ้ย
ยูโร
เฮ้ย
ยูโรไอ้เหี้ยยูโรมันเสียงป่ะจ้าละกูยิงนี่ซิงลิชิระ
เฮ้ย
พูดภาษาอะไรวะ
ภาษาหลิงปิงอ่ะ
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเป็นคนเลย
ไอ้เหี้ยมันหั่นศพ
มันหั่นศพแต่ว่ามันเอาศพฝังไว้ในตุ๊กตา
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี่ เออว่ะเนาะ
ดูดิเฮ้ย
แต่โอ้โห
ใส่เข้าไปไอ้บูมใส่เข้าไป
บูมใส่ฟิวเร็วบูมใส่ฟิว
ใส่ฟิว ใส่
ไอ้เหี้ยพวก
เอ็นใส่ได้เลยอะ
กูแค่มาขโมยของทำไมพวกกูต้องมาเจอผีไม่เข้าใจ
ใส่ข้างบน
โอ้
แต่ก็
อะ โอเคงานงอกแล้วพวกเรา
เอ็นใส่ได้เลยอะ
โดนแน่โดนแน่พวกเราโดนแน่ในไม่ช้ามันจะมา มันมาแน่
นี่มึงต้องทำอย่างนี้ก่อนนี่มึงดึงออกแล้วมึงก็ใส่ใหม่ นี่มึงกดปิดแล้วมึงก็กูจะใส่เดี๋ยวกูใส่เดี๋ยว <coughs> เออนั่นแหละเปิดกดเปิด
ใส่แล้ว อู้
เฮ้ย
โอ้ย
โยนอะไรหลังมึงบูม
โอ้
เอ้ยเอ้ย
ไฟเดอะคี
เรามาเพื่อปลดปล่อยเขา
เราได้คีย์นี่ คีย์อะไรอ่ะนี่ไงเราได้คีย์
เรามาเพื่อปลดปล่อยเขาแต่เขาไม่ช่วยหาอะไรพวกเราเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยอ้าวด
โอ้เสียงอะไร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 
ี แย่ละ
โอ้ยมันมีคนมา
อ้า เฮ้ย มันคลานมาแล้ว
ข้างหลังเราใช่ไหมข้างหลังเราใช่ไหม
ไอ้บุ้มหลัง
ข้าง
ใช่ใช่ใช่
มึง
หลังเราข้างหลัง
ใช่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 
ไปทางไหนอะไปทางไหนไปทางไหน
กูไม่รู้กูไม่รู้
ไอ้นี่
อย่ามาเล่นกับไฟ
อย่าทำงี้กัน
ยูโร
ฉันรู้มันไม่ดีไม่อยากจะเล่นกับไฟ
ยูโร ยูโรยูโรอย่าเล่นกับไฟได้ไหมยูโรยูโรยูโรอยากตัด
แต่สเตชิบหายละ จิตสเตไฟไปไหนไฟไปไหนยืนนิ่ง
ยูโรยูโร
อย่าไปกับไฟอย่าไปกับ
อย่าเล่นกับไฟ อย่าเล่นกับไฟ ยูโร
อ้าวตาย
ยูโร ไอ้พวกมึงอยู่ไหน
ไป
อยู่บันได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 
ไอ้เหี้ย
อยู่บันไดผมอยู่บันได
บันไดบันไดบันไดตรงไหน
ทุกคนทุกคนกูโดนอีกแล้ว
มันเดินเดินเดิน
กูจะโดนอีกแล้วป้ากูโดนอีกแล้ว
ไอ้บูมไอ้ยูโร
กูโดนสองรอบติดเลยกูวิ่งไม่ได้ กูวิ่งได้
ยูโรมันวิ่งยังไงเกมนี้
พี่ไฟกูโดนโอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้ยูโร ยูโรช่วยกูด้วย
พี่ผมโดนไล่อยู่คนเดียวเลยเออผมโดนอยู่คนเดียวเลย
อ้าว ยูโรมึงโดนเหรอ
ไอ้โหไอ้เหี้ยตายตายเอาโดนเอา
กูรอดแล้ว
ไอ้บูมไอ้ต้นตีนนี่
ตายเอาโดนเอาตายเอาโดนเอา บูม อ้า
นะ
กูตายกูตายเอาโดนเอาเลยเนี่ยเฮ้ย
อ๋อคือมันเกิดตรงนั้นเหรอ
ไอ้บูมไอ้บูมช่วยกูไอ้บูมใครก็ได้ใครก็ได้
กูออกมาแล้วกูออกมาแล้วกูรอดแล้ว
ไอ้ยูโรมึงอยู่ไหนกูจะช่วยมึงยังไง
ไอ้เหี้ยบูมกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงกูไม่ชอบมึงกูเกลียดมึง
ยูโรมึงอยู่ไหนกูจะช่วยมึงยังไง
พี่ไป ผีกับผมพี่ พี่ไป
ยูโร
พี่ไป
ยูโรเดี๋ยวกูช่วยกูจะไปช่วยมึงเดี๋ยวนี้แหละ
พี่ไป พี่ไป
กูจะช่วยมึงเดี๋ยวนี้แหละ
กูโดนหลายรอบเลยเนี่ย
ยูโร ไอ้เหี้ยบูมมึงอยู่ไหน
ผมออกมาแล้ว
มึงออกมาแล้วมึงได้กุญแจแล้วเหรอ
ทุกคนทุกคนอย่ามาเล่นกับไฟไอ้บูมมึงรอกูด้วยบูม
ไม่มันเป็นบันไดคือเดินขึ้นไปได้เลย มันเป็นบันได มัน
ไอ้ยูโร
เป็น
ยูโร
มันเป็นบันไดเดิน
ยูโรมึงอยู่ไหน ยูโร ยูโรมึงอยู่ไหน
กูโดนผีหลอกจนกูโดนผีหลอกจนกูชินชาไปหมดแล้วนะทั้งชีวิตทั้งตัวกูทั้งหัวใจอะไรเนี่ย
ยูโร ยูโรมึงอยู่ไหน ยูโรกูได้ยินเสียงผีแต่ว่ากูไม่เห็นมึง
ไอ้เหี้ย ต่อกูโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วอะ เออไอ้บูมชนะแล้วใช่ปะ
ใช่
ออกเลยได้ไหมเฮียกูไม่ไหวแล้ว
โอ
<laughs>
กู
เคเอาไปเอาไป
หนีมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันคานเร็วกว่ากูอีกเนี่ยจะหนียังไงเนี่ยอ่ะเนี่ยกูหนีมันไม่ได้อ่ะแล้วพอกูเกิดกูไปเกิดที่เดิมมันก็ตามกูมาที่เดิมเลยอ่ะ
ยูโร ยูโร
อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันผ่านพี่ไปเอามันเอาโอเค เนี่ยกูหนีอันนี้กูหนีผีอยู่นะโอเคมันก็โดนไอ้เหี้ยมึงมันวิ่งไม่ได้แล้วมันจะหนียังไง
อะ ยูโรมันไปทางขวาเอาจะ
ไฟ พี่ไฟโอ้ยมันหนียังไง
กูเองกูแทงเอง หรือ
พี่ไฟ
คือมันฆ่ากูมันเสียเวลาบ้างเปล่าวะ หรือมันเดินผ่านไปเลย
เฮ้ยผมรอดมันมาไกลมากพี่ผมรอดมันมาไกลอยู่ พี่ไฟพี่ไฟพอไหมพี่
ยูโร พร้อม
พี่หนีไปเลยผมรอดมันมาไกลมาก
มึงอยู่ไหน
เออตายแล้วกูตายแล้วไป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 
ใช่ใช่ใช่แต่กูหาบันไดไม่เจอ
ไปผมตามหลังพี่ไปอยู่ไม่รู้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอา วันนี้เอากาชนะของกูกูรอนี่คือแผนของกูเว้ยกูรอมึงไปไกลๆ
บันไดมันอยู่ไหน
ชิบหายบูมช่วยหาดิ
กูจะช่วยหายังไงวะ
อันนี้ทางตันปะ กูมองไม่เห็นอะ
อย่าบอกนะ
ไปยูโร เรากดออกเกมกัน3 2 1
2 1
ไม่ไหวแล้วเออ
เหนื่อยมึงมาไปมึงมาดูดิ
มึงลองมาเป็นพวกกูไหมไอ้เหี้ย